ครับเดี๋ยว EP นี้เรา จะเดินมาดูนะครับไม่เดินดีกว่าพายเรือดีกว่า
ยังพายเรืออยู่
ยังพายเรืออยู่นะครับเพราะน้ำยังท่วมอยู่อันนี้ก็ประมาณสัก4 อาทิตย์แล้วจะได้เดือนแล้วนะครับเราจะ
เริ่มลด
แวะมาดูอ้อยไข่ของเรา นะครับจากปกติที่น้ำท่วมก็เยอะอยู่ ตอนนี้ก็ลดได้ประมาณสัก30 เซนแล้วแต่ก็ยัง ลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราก็มาดูอ้อยไข่นะครับ อันนี้ก็แช่น้ำอยู่ก็ถือว่าเขายังอยู่ได้
มันยังอยู่ได้นะ
นะครับก็ทนน้ำอยู่กำลังติด
กำลังออกดอกเลย
กำลังออกดอกเลย เห็นไหมครับช่วงบนยอดบนเขาเนี่ย จะออกดอกอยู่เดี๋ยวเราจะมาตัดดอกเขาดูเนาะเดี๋ยวเราพายเรือดูก่อนว่ารอบๆจะเป็นยังไง
ก็ โดน น้ำท่วมเราก็ยังโอเค
ใบก็แดงๆอยู่ อันนี้มะพร้าวเห็นไหมครับตรงที่แดงๆนี่คือร่องรอยของน้ำที่ขึ้นสูงสุดแล้ว ตอนนี้ก็คือเริ่มจะลดต่ำลง
ไม่ไปไหนอะ
เราไปดูช่องนู้นก่อนไหม ตรงที่น้ำสูงๆนะครับ นี่ครับกระชังเราก็ยังไม่ลง มะพร้าว ตรงแดงๆนั่น ไม่ท่วมยอดก็ไม่น่าตายนะครับ
มาดูไอ้ไข่ดิดอกกำลังมาเลย
อันนี้ดอกกำลังเยอะเลยครับอ้อยไข่
เก็บได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเก็บดอกกัน ได้เยอะเลยดอก ก็ทั่วๆไปดอกเขาก็จะออกประมาณช่วง
เดือนนี้ค่ะเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา
เดือนที่แล้วเนาะตุลาพฤศจิกา แล้วก็ธันวาเขาก็จะเริ่มออกดอกให้เราถึงเดือน กุมภาพันธ์ก็น่าจะมีให้เก็บผลผลิตอยู่ถ้าเรามีจำนวนเยอะๆครับ
เก็บได้เรื่อยๆนะเพราะว่าเขาจะออก เป็นชุดๆไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
กอใหญ่แล้วก็ยัง
ก็ถือว่า ทนน้ำอยู่ อันนี้ก็ยังมีบัวกินสายอันนี้บ่อนี่ลึกประมาณสัก2 เมตร2.50 เมตรถ้าน้ำขึ้นมาขนาดนี้ก็อยู่ประมาณสัก3 เมตรกว่าได้ เขาก็จะยืดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกอนี้อีกกอนึงอ้อยไข่ของเราก็ถือว่า
ก็ผ่านนะ
ผ่านอยู่ แต่ไม่รู้ว่าพอน้ำลดสุดๆแล้วเขาก็จะโทรมหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
ไปต่อได้
อันนี้ยอดก็เดี๋ยวเรามาเก็บยอดกันอีกทีนึงก็ได้ จะขึ้นฝั่งเลยไหมหรือไง
เก็บในเรือดีกว่าไหมล่ะ
จะเก็บในเรือมันจะเก็บยากไหมครับ
เดี๋ยวเขาเก็บเองแล้วก็ มันไม่อยากเดินเหยียบพื้นตรงนี้ ไกลๆมัน
ก็สำหรับด้านนอกก็
เขายังอยู่ได้โอเค
ยังอยู่ได้อยู่ ไหนลองเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ก็นี่ไง
เนี่ยยอด กำลังแตกเลยอะครับ เยอะเลย ขึ้นได้ไหมอยากจะขึ้นไปข้างบนจัง
ไม่อยากให้เดินเพราะว่า เดี๋ยวรากไม้เขาบอกว่าถ้าหลังน้ำท่วมอ่ะ มันอาจจะรอดแต่ต้นไม้ที่เหลือ
แต่เขาไม่ให้เราเดินย่ำใช่ไหม
ใช่ไม่ให้เดินย่ำระบบรากเขาอ่ะ
อันนี้ยอด กำลังจะแตกเป็น อ้อยไข่ เป็นยอดเป็นดอกอ้อยไข่เนาะยอดเขาก็จะชี้ตรงประมาณนั้นนะครับ
เป็นดอกอ่ะ
เราก็จะเห็นชัดอยู่ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราตัดเป็นท่อนๆไปอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนาดไหนแล้ว ดอกเขาจะใหญ่ประมาณไหน
เนี่ยถ่ายกดไปดูว่ามันโอเคไหม
อันนี้ท้าย
โดนหอยเชอรี่
อันนี้หอยเชอรี่เกาะเต็มเลยครับ
เกาะเต็มเลย
เนี่ยเกาะ ก็อยู่ติดน้ำเลยครับก่อนหน้านี้
ท่วม
ท่วมถึงตัวหมาแพนดี้ที่วิ่งไปครับ อันนี้หมาหนุนก็เนี่ยนะน้ำท่วมหลังหมาหนุนเลยครับ ก็ถือว่ารอดผ่านมาได้ครับ ไข่ ก็เดี๋ยวถ้าเราเก็บดอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูดอกอีกทีนะครับ ว่า ดอกเขาจะเยอะขนาดไหน